สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นผม
จ้ะ
ยินดีเข้าสู่ช่วงที่หลายๆคนชื่นชอบเหลือเกิน ก็คือ
<laughs>
จะรอดหรือเปล่าวะนะครับผม
ฮะ
วันนี้หลายคนก็คืออาจจะบอกเฮ้ยทำไมมาช้าจังเลย
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ย จะปล่อยผ่านแล้วแหละ แต่แบบทุกครั้งที่มันผ่านหูผ่านตารู้สึกว่ามันก็คันๆแบบ อยากจะลอง
เนาะ เออ
อืมอยากลองสักครั้งหนึ่งนะครับก็เลยจำได้ว่าครับผมนั่นก็คือ Figuarts Ultraman Tiga นะครับผม
ฮะ
ตอนช่วงออกใหม่ๆนี่แบบโอ้โห
โอ้ Talk of the Town
กระหน่ำมากนะครับโอ้โหเปิดมาแม่งมีทั้งเติมเปิดมาเจอเลยก็มีแบบลงแบบพวกลงพวกรอยครับแม้กระทั่งแบบแม้กระทั่งยังไม่ได้ขยับเลยก็เป็นอะไรเงี้ยใช่ไหม
ฮะ เออ เออ ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็แบบคิดในใจเออไม่ไม่จะไม่เก็บดีกว่าเพราะว่า
ปัญหาเยอะนะดูแล้วปัญหาเยอะ
ปัญหาเยอะแล้วก็ตอนนั้นก็โอ้โหออกมาใหม่ๆก็แพงนะแพงแพงมากเลยสามพันนี่สามพันกว่าบาทเออ
แพงแพงแพง สามพันกว่าด้วย
ก็เลยแบบอ่ะในเมื่อว่าเราเก็บอุลตร้าแอคแล้วก็เออจะไม่จะไม่เอาแล้วกัน Figuarts
เออ
เออว่าเออราคามันก็เริ่มลงมานิดนึงแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยไหนๆอยากทำคอนเทนต์
ฮะ
คนดูอยากเห็นความเจ็บปวด
<laughs>
แต่บอกเลยว่าผมไม่ค่อยเจ็บปวดแล้วผมแบบดวงมันมากับดวงอยู่แล้ว
หมายว่าดวงซวย
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวมาแกะเลยดิของใหม่ชัวร์ๆครับนี่ห่อกระดาษสาเลย
นี่ไม่ได้ห่อเองนะซื้อมามันห่ออย่างงี้
ห่อเองห่อเอง
เอาห่อเองเหรอ
นะครับผมไอ้ถุย <laughs> ห่อเองไม่ใช่ดิไม่ได้ห่อเอง
<laughs>
โทษครับพอดีช่วงช่วงวันนี้ช่วงที่ถ่ายคือช่วงตรุษจีน
ฮะ
เมื่อเช้าผมลมลมควันไปเยอะผมก็เลย
<laughs>
มึนๆนิดนึงอ่ะครับผมเดี๋ยวมาแกะดูเลย เฮ้ยบางคนเขาจะเก็บเขาแบบเวลาเกิดผมไม่ขายต่อเนี่ยเขาเก็บเขาจะเก็บกระดาษสาป่ะผมต้องค่อยๆแกะกระดาษสาป่ะ
แล้วมึงจะห่อคืนเขายังไง มันห่อคืนยาก
เอา เผื่อใครเขาเนี่ยอยากเก็บกระดาษสาเปล่าแล้วผมถ้าเกิดผมฉีกกระดาษสาผมจะทำร้ายจิตใจใครไหมเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวขึ้นคำเตือนแล้วกันฮะช่วงนี้ใครที่จิตใจบอบบางก็ให้กดซิป skip ไปดูอันอื่นเลย
เหี้ย
โอ้ยยังไม่คิดจะมาใช้ช็อตนี้โอ้ยเล่นฉีกเล่นฉีก
ทิ้งไปกระดาษสา
อืม
กล่องกล่องสวยนะหรืออุลตร้าแมนเพราะตอนนี้ที่ที่ถ่ายอยู่ก็คือว่าเรารู้แล้วว่าตัวที่หนึ่งร้อยของอุลตร้าแมนเนี่ยคืออุลตร้าแมน อุลตร้าแมนอะ
เอออุลตร้าแมนเฉยๆอะ
เออเออคืออุลตร้าแมนอะเป็นกล่องเวอร์ชันกล่อง iPhone
นะฮะ
นะฮะเออเราไม่รู้นะตัวต่อไปเขาจะทำเป็นกล่องดำเหมือนกันป่ะ เนาะ
น่าจะกล่องดำแต่ว่าเขาจะไอ้นี่อะไรนะด้วยความเป็นยักษ์แห่งแสงข้างหลังจะออกเงินเงิน
หรอเออเราก็ไม่รู้เนาะเพราะมดแดงมดแดงข้างหลังจะเป็นสีขาวเนาะ
สีขาว
แล้วข้างหน้าตรงนี้เป็นสีขาว
ใช่
เออเออก็ไม่รู้ไม่แน่นะครับอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า ครับผมมาดูกันครับ
อี
ป้าบเขาให้
อ
ป้าบเขาให้
ี
คัตเตอร์บ้านนี้ไม่เคยคมอยู่แล้ว นี่ครับกรีดแล้วนะครับจะเปิดแล้วนะครับ อืมอืมอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี
อู้ทำไมมันสั่นขนาดนั้นวะ
่ อ่ะเปิดมาเจอ
คู่มือคู่มือ
เอ้ยอ๋อเอ้าแล้วนี่นี่นี่เขาให้หนังสือมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับหนังสืออะไรวะ เดี๋ยวดู
แบบไอ้นี่อะไร
นี่เป็นไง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 คืออยากให้ลุ้นไปด้วยกันไงผมไม่ผมอยากรู้เฉยมันคืออะไร
มึงห่วงขนาดนี้
ไม่ผมอยากรู้มันคืออะไร
เออ
ฮึบ อ๋อไม่มีอะไรมันอันนี้เราเห็นอยู่ในเว็บไซต์แล้วแหละ
น่าจะเหมือนอะไรนะอะไรนะคาบุโตะกับฮิบิกิที่ตอนแรกให้มาแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ให้
ใช่ คือก็ประมาณว่าเหมือนเหมือนโม้แบบเฮ้ยนี่มันแบบ ออกแบบ ทรี ดี มาจากนี่
อ่า เนี่ยกระดูกจริงแกะสลักเลยนะเห็นไหมเนี่ยเขามีเป็นโครงๆอย่างนี้เลยนะ
ประมาณนี้เห็นไหม ใช่ก่อนที่เขาจะหาท่านี่มาเนี่ยเขาก็ต้องหาผู้ชายมีกล้ามมาเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เขานี่เขานี่เขาเป็นนักแสดงป่าวะ ที่เป็นเหมือน suit actor อะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออเออนั่นสิหรือเปล่า
เหมือนเป็น stunt ที่เป็นคนที่ใส่ชุดป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละสูตร actor อะ
น่าจะใช่นะเออเออน่าจะใช่นะมั้งนะถ้าผิดขอให้
แฟนแฟนอุลตร้าแมนช่วยช่วยดูนะ
แล้วเขาคงเขาคงจะบอกว่าแบบเนี่ยเขาวิถีพิถันมากเลยแล้วก็การที่เขาเลือกสรร material ใหม่นี่เป็นการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของ Figuarts โน่นนี่นั่น
ขนาดในคู่มือยังยังบอกเลยว่าตรงไหนที่มันเป็นยางอ่อนอ่ะ
อะไร
อืมเนี่ยนะนะ
อืมเอามา
ให้ทำสีเทาไว้ให้
คู่มือคู่มืออะไรรายการเราไม่เคยดูอยู่แล้วครับ มา เหมือนลุ้นเหมือนลุ้นบัดเด้ง ไอ
โอ้ยมีแปะอีกชั้นอีก
้ มีกระดาษสากระดาษสาไม่ใช่กระดาษสามีเออใช่มันเหมือนกัน ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับกล้องจับไว้อยู่ไหม
ตื้อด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 ื้อ
กล้องจับไว้เฮ้ยเฮ้ยสวยนะสวยนะสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด้านหลังมันอาจจะไม่สวยก็ได้นะมึง
เฮ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมขาข้างนี้มันเบียดอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
กูก็จับผิดไปงั้นแหละให้มึงใจเสียเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมไม่ ชื่อ
มีรอยไหมวะ
โอเคนะโอเคนะ
มีรอยป่ะ
โอเคนะ ไม่ไม่มีแล้ว
เออว่ะ
ไปไปจบรายการปิดเลยไป
เฮ้ยเฮียรอดอีกแล้วเหรอ โอ้คน
เฮ้ยโอเคนะเพราะว่าบางคนเปิดมาผมเห็นมันก็เป็นเลยไงเออเอ้ยนี่ไม่เป็นนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยมึงลองส่องดูดิอะ
เอ๊ะ
จักลงจักแล้เผื่อมัน
เอางี้แบบผมอะไม่เคยผมอะยังไม่เคยเล่นเลยผมต้องถามพี่ว่าพี่อะซ่อมให้ลูกค้าแล้ว
อ่า
งั้นพี่ช่วยรีวิวหน่อยเพื่อให้ผมจากที่มันดีแล้วมันจะไม่พังไง
อ่า
อ่ะเพราะสำหรับคนดูแล้วผมเชื่อว่าคนดูก็ไม่อยากจะซื้อผมแรกๆผมก็ไม่กล้าซื้องั้นงั้นพี่นี่แนะนำให้หน่อยว่าควรทำยังไงบ้าง แบบ
เดี๋ยวควรทำยังไงคือ
คือเล่นยังไงอ่ะเพราะว่ามันเป็น material ใหม่หมดเลยไง
อ๋อ
ถูกไหมล่ะเพราะว่าลูกค้าส่งให้พี่ซ่อมคือทำสีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ที่มันจะมีปัญหามันก็จะเป็นอีตรงอีตรงนี่แหละเนี่ยอีอีแผ่นยางเนี่ย เพราะว่า
เออเออ
มันเป็นยางอ่อนบีบบีบได้เลยบีบได้เลย
เอ้ยเป็นยางจริงด้วยว่ะ
นะ นะโคตรนิ่มอ่ะ
เออว่ะ
แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มีที่มันมีปัญหาเพราะว่าบางทีเขาจัดท่าปล่อยแสง
อ๋อ
เออ กฎของมันคือถ้าอยากให้มันอยู่กับเรานานๆไอเนี่ยแผงอกนี้นะห้ามยู่
อ๋อคือห้ามให้มันบีบเพราะอ๋อแผงเออก็เป็นยางเหรอ
เป็นยางยางนิ่มเลย
อ๋อเออว่ะเหี้ยไม่ยางหมดเลยว่ะ
อืม มีเนี่ยตรงตรงกลางสีแดงเนี่ยเป็นพลาสติก
อื
เออแล้วคนบางทีมันมันจัดท่าแบบไขว้อะพอไขว้มาไอ้ตรงเนี้ยมันหนีบปุ๊บ
ม
มันก็แตก
อ้าวแล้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 วไงต่อได้ไหม
คนกูเห็นคนหลายคนเขาเล่นนะเขาก็เลยแบบยืนยืนอย่างนี้แหละเอาพลาสติกออกยืนอย่างเงี้ย
อ๋อ ยืนตรง
ยืนตรง
ยังไงวะเนี่ยแล้วแล้วไงต่อเนี่ย
มึงก็ action ช่วงล่างไง เต็มที่เลยมึงจะยกขาเตะอะไรก็ได้แต่แขนข้างบนต้องต้องแข็งงี้ แล้วยกขาเตะ
เป็น มันเป็นรอยเลย เอางี้หน่อยเดี๋ยวไปดูใน close up ผมผมจะไม่ผมจะไม่เสี่ยงกับตัวเองอย่างงี้ผมมันจะค่อยๆบิดแล้ว close up สวยๆแล้วกัน
นี่แต่แต่เห็นในงานอ่ะไม่งองอนี่โชว์แล้วก้มอ่ะง่องง่องง่องโชว์งี้แหละ
โอ้นั่นแหละในงานเนี่ยเราก็คิดว่าเออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีของอะไรบ้าง อ่าโอเคก็ให้มือให้แสงมา basic อุลตร้าแมนนะครับ
เออเอาจริงๆนะรู้จากการเล่นของมึงแล้ว
เออ
เมื่อกี้แล้วกูก็ทายว่าที่ที่คนเขาขายทิ้งกันเยอะอ่ะกูไม่แปลกใจเลยเพราะถ้าดูทรงแล้วเล่นไม่น่ามีความสุขเท่าไหร่
เออพูดยากมากเลยเนาะพี่คือ
อืม
ไหนๆก็เราก็ได้แกะทีก้าแล้วพี่ พี่คิดว่าอุลตร้าแมนตัวใหม่มามันก็คงจะคล้ายๆเดิมนะ
การันตีได้หนึ่งว่า
เออ
ไอเนี่ย สะโพกเนี่ยน่าจะยางเห็นเห็นท่าคุกเข่าเขาปะล่ะ
เอาจริงเหรอไม่ไม่ทำไม
มันยกขาได้สูงขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ
มันชันเข่าได้สูงขนาดนั้นซึ่ง
เออเออเออ
ปกติ body มันทำไม่ได้ไง
อ๋อเอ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 อ
เขาก็เลยเดาว่าไอ้ตรงนี้ต้องเป็นยางเพื่อให้มันชันได้สูง
เชี่ยอีกแล้วเหรอวะ
ทีเนี้ยก็เหลือลุ้นเนี่ยเหลือลุ้นเนี่ย
เออก็จะบอกว่าสำหรับคนที่มีทีก้าก็อาจจะไปซื้อ part เสริมของไอ้ Figuarts อัปเกรดนะ shf อัปเกรดได้เขาทำ
อ๋อใช่ใช่
part เสริมไว้เป็นพลาสติกน่าจะพลาสติกนะใช่ไหม
ถ้าไม่พลาสติกก็จะเป็นยาง พี วี ซี ยางตัน
เออก็คือว่าสามารถขยับได้โดย อาจจะสีไม่ลอกแล้วก็ใครที่ลอกก็ได้
เออ
part ที่เปลี่ยนใหม่ทั้ง part เลย
ใช่ใช่
แต่รู้สึกว่าราคาก็อยู่ประมาณสองพันนะ
ก็ สองพันกว่าก็ซื้อใหม่ได้ได้ตัวหนึ่งเกือบซื้อได้อะ
เออถ้าว่าถ้าเกิดจะได้ทิก้าแบบสบายใจได้ก็มีงบอยู่ประมาณ
ห้าพันไหม
เออห้าพันตีไปกลมๆ โคตรแพงเชี่ยโคตรแพงเลยก็ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรวะผมเอาผมก็อยากขยับว่ะเอาจริงเวลาลอกเราสามารถทำสีได้ป่ะ
ได้
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ได้แต่ว่าระหว่างทำก็ก็กูก็ต้องระวังอย่างมหาศาล
อ๋อแล้วก็คือเหมือนว่าหลังจากที่ทำสีพี่ก็พ่นลงไปในยางแล้วแล้วเรายังสามารถกลับมาขยับแล้วมันจะมีสีลอกเหมือนเดิมไหม
มีดิ
ก็เหมือนเดิมวนลูปอยู่ที่เดิม
ใช่เพราะว่าไอ้สีโรงงานมันก็คือสีพ่นสูตรเดียวกันน่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูอนาคตของอุลตร้าแมน ไอโฟน แล้วกันว่าจะยังไงต่ออืมอุลตร้าแมนกล่อง
เออ
ไอโฟน
อ้าวถามไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แหละถามความรู้สึกมึงเลยมึงเห็นแล้วมึงอยากซื้อไหม
ผมไม่อยากซื้อเพราะมันเป็นอุลตร้าแมนนะ
อ่ะ
เออ แต่ก็อย่างว่าแหละว่าถ้าเกิดเราเอามาแล้วมันเล่นไม่ได้ก็ ไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันนะ
ส่วนกูเฉยๆเพราะว่ากูว่าเออกูเก็บกูเก็บ Figuarts อันเก่าก็ได้
อ๋อ ไอตัวที่มันออกเพิ่งออกมาครบใช่ไหมเออ
เออ
ก็รอดูครับ ใครใครไม่ใครไม่ทันขบวนสำหรับไอ้ Figuarts ที่ออกมาแล้วก็ไปรอ ไอโฟน ก็ได้ผมก็เชื่อว่าถ้ามัน feedback มันดีมันคงไล่พี่น้องใหม่อีกรอบนึง
ใช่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 
อืม ก็อาจจะได้สเกลที่แบบสมจริงขึ้น
อืม
แม่ง
ขยับแต่ละทีนะ
แม่งเป็นการรีวิวที่ไม่เหมือนรีวิวอะ คือไม่รู้จะรีวิวอะไร
เอาจริงๆนะซื้อมาก็
<laughs> ซื้อมาแม่งเหมือนเป็นทุกข์อะ
เออซื้อมาก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเราจะไป action เล่นยังไงวะอ่ะเอาเป็นว่าก็โชคดีที่ที่รอดตายไปแต่ว่านะปัญหาที่เหลือก็คือจะเล่นยังไงวะ
ท่านี้ก็ปลอดภัยสุดแหละ
เรื่องเรื่องนี้ไหมเราพักโค้ดอัพไว้ก่อนแล้วเราไปซื้อชุดแต่งของเขามาเปลี่ยน
โอ้ยังไม่ออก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 ครับผมก็ใครใครมีอุลตร้าแมนทิก้าไงก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่า
<laughs> อ๋อยังยังไม่ออก
คุณเล่นกันยังไงนะครับ
<laughs> ดี ขอ how to เล่น Figuarts Ultraman Tiga หน่อย
ครับ เออ how to เล่น Figuarts สอนกูทีครับยังคิดไม่ออกครับจะได้ไงแต่ว่ายืนตรงมันก็หล่อเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่อีกท่าหนึ่งท่าบินท่าบิน
อ๋อ แต่ต้องกางแขนนะนะห้ามห้ามห้ามบีบไหล่
ท่าบิน
อ่ะได้สองท่าแล้วพอแล้วพอแล้วปลอดภัยด้วย
อืมโอเคผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องครับ
ครับกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะให้โลกใบนี้รู้มีรายการแบบนี้นะครับ
ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม